สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปลูกดอกไม้ในกระถางนี้นะคะเออขั้นแรกก็ใส่ดินเลยนะ เห็นไหมอะเห็นไหมคะเอออันนี้จะเป็นดินแบบเกรดสองนะคะ แล้วเราก็ผสม ผสมดิน ดินปลูกดีๆด้วย เพื่อเป็นการลดต้นทุนแต่ว่าแบบนี้คือเขาก็ยังได้ เขาก็ยังได้ เห็นไหมอะโอเค อย่างอันนี้ก็จะเป็นการแบบเหมือนก็ผสมผสานแล้วแต่ดีไซน์เราเลยนะคะ แต่เราก็จะมาแชร์ว่าถ้าเป็นเราเนี่ย เราจะทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆปลูกเองที่บ้านนะแนะนำเลย อันนี้ก็คือทิปที่เราเราอยากทำนะ แต่ว่าเราเราคือต้องการทำไว้ขายแล้วแบบว่ามันดูสวยเลยอะค่ะ แต่ถ้าปลูกเองอะเราจะทำให้เหมือนกับว่าน้อยกว่านี้ค่ะ หนึ่งสอง แค่สี่อันก็ได้แล้วนะแค่เนี้ยจริงๆนะ ถ้าปลูกเองอะค่ะ มันมันจะโตแล้วก็ใหญ่ดีกว่า
Yeah, I got Jerry or Tim going, and uh,
Yeah, I just saw that.
<laughs> do you remember that? He said, "Oh, hey Maynard."
อันนี้ก็คือเรียกว่า
<laughs> You don't remember? He said, he said he was still
Cordyline ปักไว้ตรงนี้ ปกติเราจะเรียกว่าสไปค์นะคะ สไปค์ สไปค์ขึ้น คือปลูกแบบนี้ปลูกให้มีหลากสีอะค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบสีพื้นสีเดี่ยวอะไรเงี้ยก็ได้ ดอกนี้ก็คือเราจะเด็ดด้วย
Mm. He is
สีส้มกับสีนี้มันก็จะตัดกันดีนะคะ แล้วขาวกับอันเนี้ยมันก็จะตัดกันทุกคน สีอะไรดีคะ สีชมพูหรือว่าสีอันนี้ดีเอ่ย เอาสีแดงแล้วกันเนาะ
Oh, good. I was hoping you would do them. She just picked them up yesterday. I'm getting hungry. What is this?
อาจจะเยอะไปหน่อยแหละ เราแชร์วิธีที่เราที่เราปลูกนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆปลูกเองอะตามสไตล์แต่ละสไตล์ใครสไตล์มันเลยนะคะ แนะนำให้ใส่ดอกไม้น้อยกว่านี้ แล้วก็มันจะได้โตค่ะ ดอกสีม่วง ตรงไหนสวยสุดลงตรงไหนดี นี่สวย อ่ะมุมนี้ เราก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนเหมือนกับอันไหนมันคอนทราสต์กัน อันไหนมันตัดกันสวยที่สุดนะคะ สีนี้สีนี้สวยเนาะ อันนี้ก็สวยแต่ว่าอันนี้ เออ อันนี้ อืม ไม่ไม่ค่อยเลิศเออ ก็จะประมาณนี้ค่ะ วนไป คอมโบไป
I
แล้วก็เหลือง พอมันแบบสีบานเย็นชมพูเข้มเนาะ แล้วก็ลองดูสิทุกคนมันตัดกันสีเหลือง เนี่ยค่ะ เราก็เล่นสีไปเรื่อยๆ มีอะไรมาอีกล่ะ เหลืองแดงแล้ว สีอะไรมาบ้างอีกเอ่ย สีฟ้า <laughs> อ่ะ ชมพูก็ได้ค่ะ ชมพู เนี่ยค่ะ เราก็จะ enjoy มากๆเวลาจัดพวกนี้ เพราะว่ามันทำให้เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อ่ะ จริงๆแล้วขอขยับ ขยับนิดนึง เนื่องจากว่าเรายังไม่มีสีขาว อันนี้ก็คือก็ยังใช้ได้อยู่นะ สองสีเนี้ย สีนี้กับสีนี้ เพราะว่าที่ขยับเพราะว่า เอ้ย เราแอบเห็นสีขาว ถ้าเราปลูกของเราเองนะ เราชอบสีอะไรก็เลือกแบบนั้นได้ค่ะ แต่นี่ก็คือสไตล์เรา เนี่ยค่ะทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามันยังมีที่ว่างนะ เราก็จะหาดอกไม้ใส่เติมลงไปด้วยแหละ อันนี้เขาอาจจะยังไม่บานนะคะ แต่เริ่มแล้วแหละ เนี่ยลิ้นมังกรจะสวยมากเลย แต่ไม่รู้สีแล้วสิ เดี๋ยวลองไปดูที่มัน แต่เราไม่รู้สี แต่ไม่เป็นไรสีอะไรก็สวย เอาดอกเล็กๆมาผสมด้วยก็ได้นะคะเนี่ย เห็นไหม ก็คือถ้าอยากให้มันมีเข้มๆบ้างเนาะ ก็ใช้ ใช้สีเล็กๆผสม เออ นี่ไง มีส้ม มีส้ม มีบานเย็น ชมพูเข้มเนาะ เหลืองแดงฟ้า ตัดกันหลากหลายสีมากเลยค่ะ มีขาว เราก็เอา ทีนี้เราก็ที่เหลือก็คือถ้ามีรูมตรงไหน ถ้ามีที่ตรงไหนที่แบบสามารถได้ เราก็เลือกเอาที่เป็นเป็นแพ็คๆแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปให้มันมีสีสันสวยงาม อ่า ตรงนี้มีสีฟ้าแล้วเราก็เอาสีชมพูใส่ อ่า น้องชมพูต้องมา อ่า เหลือง ตรงนี้มันก็จะพอปกับสี สีส้มๆ อ่า บานเย็นใส่ เห็นไหม พยายามจะขยับ <laughs> พวกนี้เอามาแต่ไม่ได้ใช้แล้วแหละ ดอกเยอเบร่านะคะ ดอกเยอเบร่าก็เอามาขายเหมือนกันแต่ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ อ่า ตรงนี้ เหมือนกับตัดให้มันคอนทราสต์กันนะคะ นี่ก็คือสไตล์เรานะ และที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คืออลิซัม อลิซัมแบบนี้ไม่เคย ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะ อลิซัมจะ พอมันโรยแล้วมันก็กลับมาใหม่อีก แซมลงไปนะคะ สีขาวอยากตรงไหน สีขาวจะเข้าได้กับทุกสี อืม มีนี่แล้วก็ไปตรงด้านนี้ อ่า อีกฝั่งหนึ่ง
I didn't turn your game on.
อีกฝั่งหนึ่ง ขาว มีเหลืองแล้ว โน่นนี่นั่น มี มีแดง มีอะไรอีกล่ะ อืม อันนี้ก็สวยดีนะคะ อันนี้เหมือนเป็นแบบว่าเหมือนเดฟพวก มันก็จะเป็นห้อยๆลงมาค่ะ create dramatic ถ้ามันมีแบบดราม่านะคะ ชีวิตใครขาดดราม่ามันก็จะแบบไม่มีรสชาตินะ อันนี้ใส่ตรงไหนดีล่ะ อ่ะใส่ตรงข้างๆ มันห้อยลงมา เนี่ยนะทุกคน มันก็จะห้อยลงมาแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะลืมไม่ได้ที่ป้าย เออ อ่า แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ เหมือนกับมันก็จะมีสองด้านเงี้ยค่ะ สีเหลือง ใช้แพนซี อย่างที่ อย่างที่สไตล์เรานะคะ ก็คือเนี่ยนะ ดูสิทุกคนมันจะตัดกันดีนะคะ เออ ก็ใส่แบบนี้ อยากให้มีอะไร อันนี้ก็จะห้อยๆลงมาแล้ว อยากมีอะไรให้มันห้อยๆลงมาอีก ใช้อะไรดีล่ะ อลิซัมหมดแล้ว ต้องเดินออกไปเอาใหม่ ไม่เอาก็ได้
I gotta get my jacket. Finish.
อันนี้ก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นร่มๆนะทุกคน นี่เขาเรียกว่า wax begonia นะคะ ชื่อไทยใครรู้นะ คอมเมนต์ด้วยช่วยกันนะคะ ใส่ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับร่มๆตรงนี้อยู่แล้วอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะไปอยู่กลางแดด มันก็ยังได้ร่มจากต้นไม้ในนี้ช่วยกัน ตรงนี้มีชมพูแดง เอาเราใส่ขาวก็ได้ ใส่ขาว ดอกพะทูเนียไม่เคย ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะคะ ดอกพะทูเนียขาวมันก็จะห้อยๆด้วยนะคะ ถ้ามันเยอะๆอะ บางทีเราก็ต้องเหมือนกับว่าจินตนาการถ้าเขาเสร็จแล้วนะ อุ้ยลืมอันนึงแหละทุกคน อ๋อไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืม แล้วก็ใส่อีกอันนึงก็ได้ ปะทูเนียสองข้างเลย อันนี้สีชมพูนะคะ ก็คือว่ามันไม่มีอะไรผิดหรอก แต่ว่าที่เราเราอยากจะทำยังไง ความสนุกมันอยู่ที่เราแบบได้ดีไซน์ของเราเองนะคะ ก็คือเราก็โชว์เพื่อนๆนะว่าเราทำแบบนี้ ใครจะทำตามก็ยินดีค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะเพื่อนๆทำมีแบบไหนก็มาแชร์กันได้นะคะ ว่าตัวเองจัดกันแบบไหนเนาะ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของผู้หญิงเราเนาะ เนี่ยค่ะ มีเหลือง มีแดง มีขาวตรงนี้ ก็มีชมพู ไม่มีที่แล้วค่ะ มีตรงนี้ มีตรงนี้อยู่ เนื่องจากว่าตรงนี้เหมือนกับอัดแน่นมาก <laughs> ก็เลย มีชมพู มีชมพูขาว เอาใส่สีแดงไปมั่งต้นไม้ปีนี้จะเล็กกว่าทุกปีนะคะ เราก็พยายามเหมือนกับประหยัดพลังงานด้วยแหละ ปลูกช้าเพื่อที่จะได้ใช้ฮีเตอร์น้อยๆ แต่ว่าก็อาจจะเป็นข้ออ้าง <laughs> ชมพูแดง บานเย็นชมพู ชมพูเข้ม ขาวแดง ขาวชมพู อันนี้จะเป็นอดอกเทียนผสมนะคะ เทียนเอ้ยเทียนฝรั่ง มัน มัน มันก็อยู่ในร่ม เป็นอะไรที่ชอบกึ่งร่มกึ่งแดดนะคะ มีดาว ดาวเรืองแล้ว เอาให้มัน balance กัน ตรงนี้มีดาวเรือง อ่ะ ตรงนี้มีดาวเรืองบ้างก็ได้ เพราะตรงนี้มันมี ตรงนี้มีสีเหลืองแล้ว มันเราก็เลือกเป็นสีส้มๆแทนได้ อ่า อืม โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน มันก็ยังยังโตอีกนะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือรดให้ดินเก็บรายละเอียดค่ะ รดน้ำให้ดินมันชุ่มๆ อ่ะหมุนช้าๆ planter นะคะ planter รูปแบบนี้ อันนี้แบบที่เราจัดนะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ